เงินหมื่นน้ำเพิ่นบ่นี่
ง่วงง่วงง่วงจะมันถึกล็อกแท้ๆเลยนี่
เป็นไหนได้บ่เงินหมื่นน้ำเพิ่นนี่
เฮ้ยคนรวย
คนรวยอีกคือกัน
คนรวยบ่ได้เงิน
อ้าวคือบ่ได้เงินหมื่นน้ำเพิ่น
บ่ได้ คนรวยเขาบ่ให้เงินเด้ <laughs> ยังว่าสิจำปลาแดกแล้วก็ถ่ายรูปลง ติ๊กต็อก ให้แน่
เออ
ว่าอัน พวกคนรวยนี่เขาได้แบบนี้นี่ก็ตามหาต้นหนึ่งขาดขาดนี่
เออ
อืม
ไปสัมภาษณ์สามยายแล้ว อีกผู้หนึ่งมีสมบัติก็บ่ได้เงิน
อืม
อีกผู้หนึ่งสมจีนอยู่ประเทศจีนก็บ่ได้เงิน
บอ
อีกผู้หนึ่งสมบูรณ์โพดก็บ่ได้เงินว่าซั่นเออ
บอ
รวยคือกัน
รวยอันนี้พวกรวยนี่นี่แถวนี่ไปจังสี่รวยหมด
เออ เออ เออรวยหมด
อืม เดี๋ยวสิไปเคลียร์กับนายก
เออ
นายกนี่ขอบอกนายเด้อนายกเอ้ยคนทุกข์นี่ทุกข์สิตาย
เออ
อันคนบ่ทุกข์นั่นได้เงินหมื่นเงินแสนมาใส่สบายซื้อโทรศัพท์ผู้ละสองสามเครื่อง
อืม
โอ้ยหาเด็กดากมัน
เออฝากเร็วนี่
เออ ฝากเด้อนายกนายกฟังไว้เด้อมองใดอันนั้นนั่น บ้านละออกมาหาโลดฉันบ่เสื้อนี่สิจำป้าแดกหัวป้าแดกให้เบิ้งนี่
บอกซื้อเลยย่ายยังบ่ได้เงินนี่
นางคำจันทร์
เออ
อ่า นางคำจันทร์ศรีตาเด้อนายกเอ้ย ผู้หนึ่งนั่นไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์อันแต่ผู้ได้เงินอันผู้ไม่ได้เงินน่ะมาสัมภาษณ์เอาดอก
อ่า นี่มาสัมภาษณ์แล้วผู้บ่ได้เงิน
โอ้ ยมาสัมภาษณ์เบิ้งนี่ยายผู้ไม่ได้เงินนี่ สิเว้าให้ฟังเบิ้งจะจะเบิ้ง
เออ
จังไดจังเว้าเอาแต่คนได้เงินเอาถามสัมภาษณ์เอ๊ะได้เงินดีวะยายโอ้ยหุขี่กูนี่ดีหาอหย่างน้อ ไปซื้อมือละสามสี่ตลบโทรศัพท์นั่น อันพวกบ่ได้นั่นเอ้ยเขานั่งเหงานั่งหงอยอยู่ ว้ายเว้าแล้วก็เครียด จังมันพูดเอา ปานนั้นไปหาสัมภาษณ์เอาแต่เอ้ยไปหามองมาสัมภาษณ์คนบ่ได้นี่นะอย่าไปสัมภาษณ์คนได้หลาย เฮ้ยนี่ซื้อมาเคี่ยวมือละยี่สิบบาท ก็ยังว่ารวยเติบอยู่ อันพวกได้เงินนั่นเขาไปซื้อโทรศัพท์นายกเอ้ยแต่ว่าพวกบ่ได้เงินนี่ ซื้อมาเคี่ยว ยายคนหนึ่งละ เฮ้ยเว้าแล้วเจ็บใจมาสัมภาษณ์นะเด้อมาสัมภาษณ์คนบ่ได้เงินนั่นอย่าไปสัมภาษณ์คนได้เงิน เฮ้ย